เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ซึ่งก็ตรงกับวันปวารณาออกพรรษา ที่อเมริกา ส่วนที่ประเทศไทยก็คงจะปวารณาออกพรรษาไปแล้วเมื่อวานนะ เป็นช่วงกลางคืนตอนนี้ที่ประเทศไทยส่วน อเมริกาก็กำลังเข้าสู่ วันที่ 17ก็เป็นช่วงกลางวัน วันนี้ พอดีเลื่อนไปเจอ ธรรมะจากนกแขกเต้าในเป็นธรรมะประจำเดือนตุลาคม เมื่อปี 2012 นี่ Facebook เขาก็ส่งมาให้เราดูอีกรอบหนึ่ง เกี่ยว กับ นิทานเรื่องหรือว่าตำนานเรื่อง นกแขกเต้าสองตัว สองพี่น้องเนี่ยเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอาตมาภาพจะนำ ตำนานประวัติสองนกแขกลูกนกแขกเต้าสองตัวมาอ่านให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์สอนใจ นิทานเรื่องนี้อาตมาภาพ ประพันธ์เพื่อเป็นคติสอนใจสำหรับบุคคลผู้ที่จะคบกัน จะต้องคบคนดีอย่าไปคบคนชั่วนะ อย่าไปคบคนที่ มีกายวาจาใจที่ทุจริต นิทาน ลูกนกแขกเต้าสองตัวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกัน เฮอริเคนเข้าอเมริกาตุลาสิ้น ตรงกับถิ่นปรณา ปลายหน้าฝนเฮอริเคนพายุบุกเหลือทน ทำให้คนอเมริกาผวากัน อดีตกาลนกแขกเต้าสองพี่น้องน้ำตานองต้องพลัดพรากหมดสุขสันต์ เมื่อพายุโหมกระหน่ำพลวัน พัดเอารังของสองนกตกปลิวไป นกตัวพี่ถูก พัดไปกลางไพรสน นกตัวพี่ถูกพัดไปกลางไพรสน อยู่กับโจรก่อกรรมทำการใหญ่ พวกโจรเห็นเลยจับเลี้ยงเพียงไว้ใช้ ตั้งชื่อให้สติกุมภะวาทโจร ถูกโจรสอน ธรรมของโจรกลด่าหยาบ สอนใช้ดาบใช้อาวุธซุกหัวโขน สอนความชั่วทุกชนิดจิตหยาบโลน สอนเสียจนนกแขกเจ้าเข้าสันดาน นกตัวน้องถูก พัดหาย ไปอีกทาง ตกลงกลางสวนฤาษีมีสงสาร ฤาษีเลี้ยงสอนหัดพัฒนาการ ให้ร่วมกันตั้งชื่อ ให้สดใสงาม ปุพกะชื่อนั้นหนอเพราะหนักหนา มีศีลาวาจาละไมไร้เสี้ยนหนาม ฤาษีสอน สรรพวิจิตรงดงาม ปฏิบัติตามทุกค่ำเช้าเข้าสวดมนต์ กาลครั้งหนึ่งก็มีเหตุเลศหนักหนา มีพระราชาเที่ยวไปกลางไพศาล เข้าสู่ป่าล่าสัตว์พลัดฝูงชน พระองค์ด้นถึงที่อยู่ของหมู่โจร เจ้าสติกุมภะสุนานก ตัวสาวกของโจรใหญ่ไม่ฝึกฝน ไม่เคยเรียนปฏิสันถาน งานรับคน เย่อหยิ่งตนพูดตวาดอาฆาตใหญ่ มีคนมาฆ่ามัน คันเอาทรัพย์ เร็วๆจับรวบหัดมัดมันไว้ พระราชาทรงได้ยินเสียงทันใด เสด็จไปไม่รื่นรมสมประดี เสด็จวิ่งมาประสบพบอาสม ที่รื่นรมวนาเวท เขตฤาษี ได้พบเห็นนกแขกเต้าเจ้าทำดี ที่ฤาษีเลี้ยงไว้ใช้รับรอง นกแขกเต้าถวายบังคมก้มลงกราบ ยืนขนาบด้วยปีกครามงามทั้งสอง พร้อมทายทักเชิญพระองค์เข้าทรงห้อง เข้าตรงห้อง ที่รับรองเสวยน้ำยามเย็นเย็น พระองค์อึ้งอ้าพระโอษฐ์งง พระเกศ นับเป็นเหตุให้ฉงนพระองค์เห็นทำไมนกสองตัวนั้นต่างกันเกณฑ์ ทั้งทั้งเป็นพันธุ์เดียวกันวันนี้เจอ พระฤาษีบอกความจริงที่สิ่งฉงน ที่วกวนในพระทัยได้เสนอ พระราชา บอกเติบใหญ่ไม่เคยเจอฟังแล้ว ถึงบางอ้ออ๋อเช่นนี้ คบคนพาลคบคนพาล พาลนั้นหนาพาผิดพาทำผิด คบบัณฑิตบัณฑิตหนาพาสุขีพอ ให้ทานรักษาศีลสู่ถิ่นดี เป็นเช่นนี้อุทาหรณ์ที่สอนใจ เฉกเช่นนกแขกเต้าสองพี่น้องจำใจต้องจากสิ้นถิ่นอาศัย ด้วยเพราะเหตุพายุกล้าวาตภัย พัดตกพัดรังได้ปลิวปราดคราดจากกัน ตัวหนึ่งตกที่หมู่โจรคนชั่วคนชนชั่ว ที่หมู่โจร หมู่ชนชั่ว ได้เกลือกกลั้วได้เกลือกกลั้วคนชั่วหยาบบาปมหันต์นิสัยจึงหยาบโลนพร้อมโทษทัณฑ์ ได้จำนันวาทนก ฉกแย่งชิง ตัวที่สองอย่างที่รู้อยู่ประชิด กับบัณฑิตฤาษีที่สุนหนิงฤาษีสอนจริยธรรมนำสุขจริง นับเป็นสิ่งนกเรียนรู้ เป็นอยู่งาม อันนี้พระอาตมาภาพประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปี 2012 สรุปว่านิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนเช่นใดย่อมเป็นบุคคลเช่นนั้น ย่อม เป็นเช่นนั้น คบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้น คนพาล พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนกับ ปลาเน่านะบัณฑิตเปรียบเสมือนกับกฤษณา ใบกฤษณานี่จะหอมถ้าห่อปลาเน่าแล้ว ใบกฤษณาก็จะเน่าตามปลาที่ห่อ นะเพราะฉะนั้นเราเป็นบัณฑิตเราก็อย่าไปห่อปลาเน่าเนาะอย่าไปคบคนพาล อย่างเช่น นิทานที่ได้ ยกเป็นคำกลอนมานี้